Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
You.
you.
ทำไงครับ
เป่า
เอาเลย
เฮ้ย
เย้
อ่ะจับไว้
จับ
อ่ะ
จับอืม
อ่า
อันนะกินเทียน
ออกมาแล้ว
ให้ใคร อันนี้ให้ใคร อันนี้ให้ใคร
อันนี้ให้ใครครับมาส่งให้ยายก่อนส่งให้ยาย
มาส่งให้
นี่เอานี้ไปให้ยายครับ
มาให้ยายโอ้ยเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กิน
ช้อนช้อนจะบอกจะได้บอกประยุ้ยเดี๋ยวแม่อร่อยจริง ๆ เลย
มาเร็ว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 อ้าวล่วง หายไปไหนแล้ว
อร่อยจริง ๆ เลยเอาเอาสิตัก
เอาเลย เอาเลยเข้าปากเลย จะได้กินไหมเนี่ย
อืมอร่อยจริง ๆ เลย อร่อยไหม
อืม